บริษัท Liv Plus Health Solution จำกัด บริษัทผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ฉลองความสำเร็จ 6 ปี เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ดูแลตับ เตรียมเปิดช่องทางจำหน่ายผ่านร้านขายยามากกว่า 1,000 ร้านทั่วประเทศในปีนี้ค่ะ นางสาวตรีจุฑาสวงท่าไม้ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Liv Plus Health Solution จำกัด ผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ระบบทางเดินอาหารและตับ ที่ดูแลคนไทยมากว่า 6 ปี และปีนี้ Liv Plus ก้าวสู่ปีที่ 7 เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Lift Up ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ช่วยให้ตื่นเช้า แล้วรู้สึกสดชื่น ใช้ชีวิตได้ตามปกติ เป็นการผสมผสานสารสกัดธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษ มีส่วนประกอบหลักคือแอลกลูตาไทโอน ป้องกันร่างกายจากสารพิษ และอนุมูลอิสระ ผงสาหร่ายวากาเมะที่ช่วยลดความเสี่ยงในการสะสมสารพิษและแอลกอฮอล์และสารสกัดจากขมิ้นชัน ที่มีนวัตกรรมช่วยละลายน้ำได้ ส่งผลให้ดูดซึมได้ดีกว่า Lift Up ประกอบด้วยสารอาหารสำคัญอื่น ๆ เช่น ไกลซีน แอลซิสเทอีน วิตามิน B12 และวิตามิน C ที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ลดภาวะความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ช่วยให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า โดยบริษัทได้วางแผนขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้ครอบคลุมร้านขายยามากกว่า 1,000 ร้านค้าทั่วประเทศ ภายในปี 2567 นี้ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น นอกจากนี้ในงานยังได้จัดเสวนาหัวข้อ โรคตับส่งผลต่อสมองมากกว่าที่คิด โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมให้ความรู้ และแนะนำวิธีดูแลสุขภาพอีกด้วย
ก็สำหรับการก้าวเข้าสู่ปีที่7อะค่ะก็ต้องบอกว่า Liv Plus ยังคงยึดมั่นเนาะที่ยังอยากดูแลสุขภาพตับนะคะและระบบทางเดินอาหารของคนไทยนะคะรวมไปถึงสุขภาพองค์รวมนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ยังหาแนวทางเนาะในการแก้ปัญหาหรือว่าตัวช่วยนะคะก็อยากให้นึกถึง Liv Plus นะคะแล้วก็สนับสนุน Liv Plus ได้ค่ะถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะในส่วนของตัว Liv Plus และสำหรับตัวใหม่เนาะตัว Liv Up ก็สามารถติดต่อช่องทาง Facebook Fanpage นะคะหรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะคะรวมถึงติดต่อผ่านทางแอดมินของทางช่องทาง Liv Plus ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ